วันนี้จะมาซั่วขนมจีนค่ะ ตำขนมจีนใส่หมูยอ ตำกันเลย ตำตำตำ เทน้ำตาลลงไปนะคะ จะได้แหลกง่าย ได้แหลกแล้ว แป๊บเดียว ใส่น้ำตาลกันกระเด็น อ่ะ พอแล้ว ใส่มะนาวก่อนแล้วกัน จะได้เททีเดียวค่ะ มะนาว ไม่มีน้ำมะขามเปียกมาวันนี้ ใส่มะนาวหลายๆ มะเขือเทศ นัวแล้ว คลุกเคล้าหน่อยนึงค่ะ ใส่หมูยอกับขนมจีน กลัวร่วงค่ะ หยิบเอาละ ว้าว ขนมจีนตำ ชิมก่อน ทุกทีไม่ชิม อืม เปรี้ยวได้ใจ อืม ผักบุ้ง อันนี้หน่อข่า นี่ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งสดๆ จากสวน ยังไม่เคยกินตำขนมจีนกับหน่อข่าเลย ใช้อะไรดี ใช้มือหรือใช้ส้อม ว้าว นี่ค่ะ คำเบิ่มเลย กับหน่อข่านะคะ อืม อืม เผ็ดหน่อข่า เผ็ดแบบร้อนวูบวูบวูบ โอเคนะคะ ตำ ตำซั่วขนมจีน บ๊ายบายค่ะ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ